สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้ก็มาเจอเจอกับทาง ช่องคนเกษตรจชต วันนี้ครับ พาท่านมายัง แปลงของคนเกษตรจชตนะครับ เรื่องราวของการเสริมรากนะครับ สำหรับการตัดสินใจในการเสริมรากนะครับผมก็มีข้อแนะนำนะครับ ว่า ไม่ควรเสริมสูง กรณีไหนนะครับ แล้วก็ เทคนิคการเสริม มันก็มีวิธีการเสริมแบบ ทาบ กับวิธีการเสริมแบบเสียบลิ่มนะครับ ถ้าหากว่าเราจะเสริมแบบสูงนะครับแบบสูง ผมไม่แนะนำนะครับให้เสริมแบบเสียบลิ่มนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะ ติดนี่ เปอร์เซ็นต์ลดน้อยลงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับอย่างต้นนี้นะครับเสริมสูงเป็นเม็ดเลยนะครับนี่ ต้นนี้เสริมสูงเป็นเม็ดนะครับ การเสริมสูงแบบนี้นะครับผม ผม ไม่แนะนำเทคนิคในการเสริมแบบเสียบลิ่มนะครับ เรื่องการเสริมสูงดีนะครับเพราะว่าการ ค้ำยันต้นดีนะครับข้อดีนะครับคือ ข้อดีของการเสริมสูง นะ จะดีตรงที่ว่าการค้ำยันต้น จะดีมากนะครับเรื่องการหาอาหารก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะครับ แต่เทคนิคในการเสริมนะครับถ้าท่านเสริมแบบนี้นะครับ อันนี้คือเสริมแบบเสียบลิ่มนะครับแบบแบบที่ผมทำนะครับ อันนี้ใช้ได้ นะครับเฉพาะในแปลงที่ มี มีร่มนะครับมีไม้บัง บังลมนะครับเช่นแปลงนี้นะครับแปลงนี้มันเป็นแปลงเก่านะครับแปลงทุเรียนเก่า ก็มีมีมีพืชบังบังลมให้นะครับแต่แปลงที่ มีลมเยอะๆลมโยกนะครับไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ การเสริมแบบวิธีเสียบลิ่มนะครับไม่แนะนำนะครับแบบนี้แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากว่าลมจะโยกตรงตำแหน่งแผลนี่ครับบ่อยเวลาลมมาครับโยกไปโยกมาโยกไปโยกมานะครับ เมื่อโยกหลายๆวันเข้านะครับ กิ่งก็ถึงขนาดแห้งตายเลยนะครับเนี่ยต้น ต้นที่เราสาบปลูกมาเพื่อเสริมรากมันก็จะแห้งตายนะครับ เนื่องจากว่าเขาโดน เสียดสีตรงนี้นะครับเสียดสีและโอกาสที่ โดนทุกวันทุกวันเข้านะครับเชื้อโรคก็จะเข้า นะครับก็ทำลายทั้งต้นตายได้ เพราะนั้น การเสริมแบบ เพราะนั้นการเสริมแบบ เสียบสูงแบบนี้การเสริมแบบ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 สูงๆนะครับต้นที่สูงๆ ผมบอกแล้วข้อดีเยอะแต่ท่านต้องเลือกวิธีให้เป็นนะครับเลือกวิธีให้เป็น ก็ต้องเลือกวิธีแบบทาบนะครับ อย่าเลือกแบบเสียบลิ่มแบบนี้ครับ แบบทาบนะครับแบบทาบ พอเราเอามาปุ๊บนะครับเราก็ ปาดแผลข้างในทาบแล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้ไว้นะครับกิ่งกิ่งของต้นต้นพื้นเมืองนะครับ ทาบ นะครับมันจะมียอดตรงนี้อยู่มีใบตรงนี้อยู่นะครับ โอกาสที่จะ เขาจะสร้าง นะครับ สร้าง เพื่อที่จะ ให้เนื้อเยื่อนี้ เจริญเติบโตประสานกันก็จะเร็วขึ้นนะครับ เพราะมันสองแรงนะครับต้นต้นนี้ต้นพันพันดีนี้ มันก็มีใบเยอะอยู่แล้วนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับมันก็ช่วย ช่วยสร้างประสานเซลล์ของตัวเองนะครับเพื่อมาประสานกับเซลล์ใหม่ เซลล์ใหม่ ในเมื่อเราเลี้ยง กิ่งโดยการเสียบข้างนะครับ ไอ้แบบการทาบนะครับ มันก็จะมียอดนะครับต่างคนต่างก็ มีกำลังในการสร้าง นะครับ มันก็จะทำให้แผลตรงนี้ไม่เน่า ไม่เปื่อยไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ต้องต้องต้องผูกเยอะๆนะครับผูกเยอะๆนะครับ ใช้เชือกผูกเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าการโยกนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาบอกนะครับมาบอกแนะนำว่าการที่เราจะเลือก เสริมรากแบบเสียบลิ่ม หรือแบบ ทาบนะครับอะไรดีกว่านะครับ ถ้าเสริมสูงนะครับแนะนำเลย ทาบนะครับ เพราะว่ามีโอกาสเจอลมแน่นอนอยู่แล้วนะครับเจอลมแน่นอนอยู่แล้ว ใช้วิธีการทาบพอติดเราก็ตัดยอดทิ้งนะครับ ก็มาบอกกล่าวนะครับแต่ของผม ในแปลงนี้ก็จะใช้วิธีการเสียบลิ่มหมดเลยนะครับเนื่องจากว่า โอกาสที่เจอลมปะทะน้อยนะครับนี่ก็ติดแล้วนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับติดแล้ว พอเดือนกว่าสองเดือนแล้วครับดูแผลนี่ติดสนิทเลยนะครับ ให้ใกล้ๆนะครับนี่ แผลติดแล้วสวยนะครับ ข้างล่างนี้ก็ติดแล้วด้วยนะครับนี่สวยนะครับ วิธีนี้เหมาะกับ พื้นที่ที่ ลมไม่โยกนะครับลมไม่แรงถ้าเป็นแปลงโล่งๆนะครับ ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำโอเคครับคลิปนี้ก็หากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ท่านใดที่มีข้อสงสัยในการปลูกทุเรียนนะครับ มันก็มี แล้วแต่บริบทนะครับแปลงนี้ มันก็เป็นเป็นแปลงที่ผมมาปลูกเสริมนะครับ บางแปลงก็เป็นแปลงโล่งๆนะครับทำทำใหม่เลยนะครับ ก็มีเฉพาะทุเรียนอย่างเดียว นะครับไม่มีพืชไม้อื่นปะปนอยู่ แปลงนี้ก็มีทุเรียนใหญ่ๆแปลงมีต้นทุเรียนเดิมอยู่ มันก็ทำไม่เหมือนกันนะครับแต่ละแปลง เพราะนั้น ท่านที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนนะครับสามารถที่จะ ทักทายสอบถามผมมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับยินดียินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษา อยากจะได้ปุ๋ยอยากจะได้ยานะครับทางสวนผมก็มีนะครับมีจำหน่ายด้วยนะครับ นอกเหนือจากคำปรึกษาแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนำมาฝาก ท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ที่ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็สรุปกันอีกครั้งนะครับ การเสริมรากแบบสูงนะครับ ไม่ควรใช้วิธีการเสริมรากแบบเสียบลิ่ม วิธีที่เหมาะกับการเสริมรากแบบสูงก็คือวิธีการ ทาบนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ